สัก12ครั้งอะ 7 8
นี่คือท่าโอบพระอาทิตย์
ค่ะ
ยามเช้า ที่เนินกระทิงอิงกมลโฮมสเตย์วังน้ำเขียวค่ะ
<chuckles> ก็จะ รู้สึก ขา บำรุงขานี่ด้วยค่ะ แล้วก็เอาท่า เย้ยฟ้าท้าดินนะคะ <laughs> เย้ยฟ้าท้าดิน ก็จะ มือขวาก็จะขึ้นข้างบนมือซ้ายก็จะอยู่พื้น ก็คือฟ้า ก็สัก12เนาะ1 4
เพื่อนๆทำไปพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้ผู้แสดงแบบนะคะ สาธิต10ท่า สร้างพลังชีวิต ณเนินกระทิงอิงกมลโฮมสเตย์
เปลี่ยน
วังน้ำเขียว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 ค่ะ พี่รัชนีชูชมงามนะคะ ให้เกียรติมา พักที่เนินกระทิงอิงกมล แล้วก็นำพวกเราออกกำลังกายยามเช้า รับแสงพระอาทิตย์ รับพลังงานดีๆ รับวิตามินดีค่ะ พร้อมกับมีเสียงนกร้องด้วยนะคะ นี่เป็นท่าที่2นะคะ ท่าแรกคือโอบพระอาทิตย์
ท่าที่ 3
แล้วเราก็เย้ยฟ้าท้าดิน
เย้ยฟ้าท้าดิน อีกท่าหนึ่งก็จะ ท่าอะไรนะ <chuckles> เกี่ยวกับเข่าอะนะคะ
ค่ะ ย่
ย่อเข่า ย่อเข่าสักประมาณนับ1 ถึง 10แล้วก็ขึ้น
อพอประมาณเนาะ
ประมาณนี้ค่ะ
เท่าที่ทำได้
ก็จากอย่างนี้ก็ได้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค อันนี้ก็จะช่วยให้เข่า ดีอะค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เริ่มเมื่อยแล้ว
ค่ะ
1 2 3
ชุดละ10นะคะ
5 9 10
ค่ะท่าที่สี่
อันนี้ก็
บริหารขา
บริหารขานะคะเราทำอันนี้เสร็จแล้วก็ ย่อลงไป
ย่อค่ะ ย่อยืด
ยืด อาจจะให้สุดจนรู้สึกว่าตึงอะค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นการยืดเส้นเอ็น ที่น่องนะคะ ขณะนี้เราอยู่ที่เนินกระทิงอิงกมลโฮมสเตย์ วังน้ำเขียวค่ะ
ท่าต่อไปท่านี้ น่าจะเป็นท่าตีกลองนะคะ
ถ้าตีกลองค่ะเพื่อนๆ
เตรียมตัวก็ย่อเข่า
ยกเข่านิดนึงกางขาออกค่ะ
เล็กน้อย ค่ะแล้วก็มือ
มา สังเกตที่นิ้วมือนะคะ นิ้วมือต้องสะบัดไปด้วยนะคะตีกลองค่ะ โอ้ดีมากเลย
อันนี้บริหารมือ
ได้ บริหารนิ้วบริหารข้อมือนะคะสำคัญข้อมือต้องสะบัด แล้วก็บริหารเอวด้วยค่ะ ไปชมใกล้ๆ เอวก็จะหมุนไปด้วยแล้วก็บริหาร ข้อเข่านะคะสร้างความแข็งแรงของ กล้ามเนื้อขา ด้วยการย่อค้างไว้
โอเค ประมาณนี้ ท่าต่อไป
ท่าที่5แล้วนะคะ
น่าจะเป็น แกว่งค่ะแกว่ง
แกว่งแขนนะคะยืนถ้ายืน
หน้าหลัง
ยืนให้มั่นคงนะคะกางขาออกเล็กน้อย แกว่งแขนไปข้างหน้าข้างหลังถ้าท่านใดฝึกสติก็ให้รู้สึกตัวนะคะกับการเคลื่อนไหวมือ มีสติประกอบไปด้วยค่ะ เราก็จะได้สมาธิด้วยในระหว่างการฝึกค่ะ
อันนี้ก็สามารถจะฝึก สติได้ด้วยท่านี้มืออยู่ตรงไหนก็ ให้รับรู้ว่ามืออยู่ตรงไหน มือเคลื่อนก็ให้รับรู้ว่าเคลื่อน สบายแล้วก็ อีกท่าหนึ่งอาจจะท่าสลับไปสลับมานะ
ค่ะท่าต่อไป
กระโดดตบสักประมาณชุดละ10 ครั้งเนาะ
ค่ะ
เบาๆอ่ะ
กระโดดเบาๆนะคะ จำได้ไหมคะสมัยเราเป็นนักเรียนวิชาพละศึกษาค่ะ ท่านใดที่ไม่ได้กระโดดมานานแล้วก็ค่อยๆนะคะเอาเท่าที่ได้ และถ้ามีสนามหญ้านะคะก็จะนุ่ม เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะคะเพื่อนๆ จะวัยไหนก็ตามค่ะมาดูแลสุขภาพ กายสุขภาพใจ
<chuckles> หายใจเข้าปอดลึกๆ
หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆค่ะ
หายใจออกยาวๆ
วังน้ำเขียวได้ชื่อว่าเป็น สถานที่ที่มี โอโซนนะคะ ระดับ 7 ของโลกเลยค่ะ
ได้กี่ท่าละ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็
ค่ะ น่าจะ 6 แล้วค่ะ